ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดูนะครับ เป็น d-max เก่านะครับ ตัวนี้เป็น U2 ลูกค้ามาเก็บสายไฟเป็นชุดบนฝาชุดนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ลูกค้าก็จะมีย้ายกล่องหลักด้วย แล้วก็มีเก็บสายแอร์นะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูหลังติดตั้งเสร็จกันนะครับ ว่าจะประมาณไหน ห้องเครื่องเดิมประมาณนี้เลย ไปครับ ครับผมก็หลังทำการติดตั้งเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับรถลูกค้าก็มีเก็บสายไฟชุดบนนี้ แล้วก็มีใส่สายระบายไอครับ เป็น fitting HPD นะครับ ตัวนี้ก็มีย้ายกล้องหลักใส่ขาเนี่ยนะครับ แล้วก็มีเก็บปลั๊ก Air 4เปลี่ยนปลั๊ก Air 4ให้ใหม่ครับ ปลั๊กเซนเซอร์อุณหภูมิน้ำกับปลั๊ก cam ขามีเก็บสายแอร์ตรงรุ่นนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีจุกแอร์ครับ ประมาณนี้งานตรงรุ่นเลยครับ ฝากไปด้วยครับ